ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบวีแกนโดยเฉพาะแกมคิดว่าแบรนด์นี้จะเป็นทางเลือกของเพื่อนๆได้นะคะ หลายแบบมากเห็นไหมมีแบบเป็นงานแฟชั่นก็มีนะคะ
Settling in, settling down.
แล้วก็ยังสามารถใส่แป้งได้อีกหนึ่งตลับ
Falling in love, not falling out.
อุ้ยใส่ลิปโจมิน่าได้อีก กดเขาลงนี้นะ เราก็สามารถเอาหูเนี่ย ออกมาได้นะคะที่ค่ะสวัสดีแกมช่องแกมมี่สวยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้จะมาทำรีวิวสกินแคร์เมคอัพใดๆทั้งสิ้นทุกคนอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่แกมชอบทำมากๆในช่องของแกมนะคะ คือการรีวิวกระเป๋านั่นเองค่ะ แกมได้ทำรีวิวกระเป๋า top 5 ของแกมไปแล้วนะคะ เปิดกรุกระเป๋าของแกมไปแล้ว ได้ทำรีวิว haul นะคะ unboxing กระเป๋านะคะช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมมือ2ไปแล้วนะคะ เราจะมารีวิวกระเป๋าจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งนั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ JW Pei นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้ารีวิวเต็มๆนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้องแกมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแกมในการทำรีวิวต่อไปนะคะต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ ทาง JW Pei นะคะ ใจดีมากๆส่งมาให้น้องแกมเป็นของขวัญนะคะแต่ว่าแกมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะมองกระเป๋าใบนี้อยู่นานแล้ว อยากรู้ว่าเฮ้ยการใช้งานเป็นยังไงนะคะ วันนี้แกมจะมารีวิวจริงๆนะทุกคนแกมก็จะไม่อวยนะคะ ก็ถ้าอะไรตรงไหนไม่ดียังไงแกมก็จะบอกทุกคนนะหมายว่าแบรนด์ JW Pei นะมาจาก LA Los Angeles นะคะ แกมไปอยู่ LA มา 3 ปีทุกคนไปเรียนไปทำงานที่ที่มีความทรงจำของแกมเยอะมาก เจอแฟนที่นั่นนะคะ เมืองของฮอลลีวูด การเกิดเพลง การเกิดหนังก็ที่สำคัญมากๆเลย LA มีเมืองไทย เมืองเกาหลี เมืองญี่ปุ่น อาหารอร่อยมาก อาหารไทยก็อร่อย อาหารเกาหลีก็อร่อย อาหารญี่ปุ่นก็อร่อย อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น้องแกมแบบมีความทรงจำของ LA ที่ดีมากๆทุกคน มันเป็นที่ที่แบบว่าเราไปอยู่คนเดียว มันทำให้เราได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ LA เป็นต้นกำเนิดของหลายๆแบรนด์คนไม่ว่าจะเป็นแบบ Colourpop นะคะ หรือแม้แต่แบบ Jeffree Star Cosmetic อะไรอย่างเงี้ยนะ WPay มาจาก LA เหมือนกัน ถามว่า JW Pei แตกต่างจากกระเป๋าแบรนด์หนังอื่นๆยังไงนะคะ กระเป๋าเขานะเป็นหนังวีแกนจะเป็นsynthetic leather นะคะ จะเป็นหนังเทียมทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบวีแกนโดยเฉพาะแกมคิดว่าแบรนด์นี้จะเป็นทางเลือกของเพื่อนๆได้นะคะ แกมไปฟังรีวิวมาเป็นคนที่สั่งของมาจาก JW Pei นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 14 ถึง 20 วันนะ ซึ่งสำหรับแกมนะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยส่งมาถึงแกมประมาณ 13 วันทุกคน 13 วันนะคะแกมให้ทุกคนดู แกมว่าเพื่อนๆอ่ะเคยเห็น กระเป๋าของเขามากันบ้างแล้ว มีหลายแบบมากเห็นไหม มีแบบเป็นงานแฟชั่นก็มีนะคะ โจทย์ของแกมตอนที่แกมเข้าไปเลือกกระเป๋าเขาอะคือ อยากได้กระเป๋าไม่สีน้ำตาลก็สีครีมนะคะ แกมไม่ชอบใช้กระเป๋าสีขาว พี่คนนี้นะคะเขามีด้วยกันหลายสีมีทั้งสีดำสีน้ำตาลนะคะ สีครีมล้วนแบบนี้นะคะ เป็นสี ivory นะคะนี่ แต่ว่าใบที่น้องแกมได้มามันพิเศษกว่านั้นทุกคน ใบนี้ราคาอยู่ที่ 2,499 บาท ตอนนี้มีลดเหลืออยู่ 1,799 บาทนะคะจะเจอถุงแบบนี้ทุกคน มีถุงผ้ามาให้ด้วยค่ะ น้องน่ารักมากน่าจะเห็นแล้วนะคะ detail ตรงนี้คือน่ารักมาก ข้างหน้าเนี่ยเป็นสีครีม แต่ว่าข้างๆ แล้วก็ตรงตัดขอบของเขายาแนวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะคะคล้องแขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นโซ่แบบนี้มาให้ ซึ่งโซ่ตัวนี้นะคะ จะเป็นโซ่พลาสติกนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เขาจะให้เพื่อนๆมานะคะ คือสายสะพายอย่างนี้ค่ะ นี่สายสะพายอย่างนี้นะคะ นี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสายสะพายยาวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเขากันนะเปิดกล่องออกมาครั้งแรกนะคะ หนังอะทำให้แกมแบบตะลึงมาก เพราะว่าสวยกว่าที่แกมคิดเยอะมากทุกคน เป็นหนังมีความ matte พอสมควร หันกลับไปนะคะ ก็จะเจอข้างหลังของกระเป๋านะ ซึ่งจะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่สุดๆแล้วคือการยกเขาขึ้นมา เขาก็จะมีแบบแปะเขาเรียกแปะหรือเปล่า <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ข้างในโล่งๆช่องเล็กๆนี่ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอะไหล่ทอง ซึ่งเป็นอะไหล่ทองที่แบบว่ามีความอร่ามพอสมควรไม่ใช่เป็นอะไหล่ทองสีหม่นๆแกมว่าใบนี้เนี่ยพอดีกับการใช้งานของแกมมากๆ เพราะว่าแกมไม่ชอบกระเป๋าที่ใบใหญ่จนเกินไปทุกคน แล้วก็ปี 2020 2021 นะคะ เป็นปีที่แกมชอบใช้กระเป๋าใบเล็กๆ กระเป๋าใบมินินาโนมันกำลังเป็นเทรนด์ทุกคน แล้วแกม ไม่ชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะ นอกจากเป็นกระเป๋าทำงานเท่านั้นเองแกมอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระเป๋าใบนี้สามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ แกมก็จะมีของที่แกมพกไปกับแกมไปทุกๆที่ iPhone 12 Pro Max ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่กว้างที่สุดของ iPhone แล้ว เฮ้ย iPhone Pro Max ก็ดูเหมือนจะไม่รอด รอดแต่แบบมีความรู้สึกว่า มันชันๆกระเป๋าขึ้นมานิดนึง กระเป๋าใบนี้เนี่ยไม่สามารถใส่อันนี้ได้นะ ใส่ได้แหละแต่คือเต็มเลยทุกคน <laughs> ถ้าใส่กระเป๋าอันนี้ของแกมคือเต็มเลย เพราะว่ามันมีเหรียญเยอะมากจริงๆนะคะ เอามันออกมา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้กระเป๋าใบนี้เวลาเราใช้กระเป๋าใบเล็กนะคะ YSL นี่ อันนี้เนี่ยค่อยมีที่เหลือหน่อยค่ะ หูฟังขาดไม่ได้เวลาออกไปข้างนอก แล้วก็ยังสามารถใส่แป้งได้อีกหนึ่งตลับ อุ้ยใส่ลิปโจมิน่าได้อีก มันก็ได้ครบอยู่เหมือนกันนะทุกคน power bank ได้อีกอันนึงบอกเลยนี่ ใส่ได้จุอยู่นะคะแต่แค่ว่าเพื่อนๆไม่สามารถใส่กระเป๋าเงินหนาๆได้เท่านั้นเองนะโอ้ แกมชอบมากกระเป๋าบางแบรนด์ที่แกมซื้อมานะคะข้างนอกเนี่ยสวยมากเป็นกระเป๋าหนังแต่ว่าข้างในอ่ะเขาชอบบุผ้ากำมะหยี่มาให้ซึ่งแกมไม่ชอบผ้ากำมะหยี่เปื้อนง่ายนะคะเลอะง่ายทำความสะอาดยากมากแล้วก็ต้องดูแลรักษาเยอะเป็นหนังหมดเลยนะคะก็จะสะดวกเราในการเช็ดล้างนะคะทำความสะอาดนะคะว่ามันจะปิดยากนิดนึงเพราะว่าตัว iPhone 12 ของแกมนั่นแหละทุกคนเนี่ยมันจะแบบโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะไม่รู้สึกหนักมากเวลาคล้องแขนตรงนี้นะคะไม่รู้สึกเจ็บเลยไม่รู้สึกล้างเลยนะ มาลองเปลี่ยนสายอันสั้นตรงนี้เนาะเป็นสายอันยาวที่เขาให้มากันนะคะวิธีการเปลี่ยนสายเนี่ยง่ายมากทุกคนตรงห่วงตรงนี้เนี่ยเพิ่งเห็นปะกดเขาลงนี้นะ เราก็สามารถเอาหูเนี่ย ออกมาได้นะคะจะเอาออกมาหมดเลยก็ได้นะ
A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be an us. Knew that there had to be an us. We do what we gotta do to stay winning, winning. With fussing and fights, we're keeping trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. And every day, every day it's gonna play out the same, the same, the same, the same. Hey, I love
สายข้อเสียของสายนี้เนี่ยคือเพื่อนๆไม่สามารถปรับสายได้เนาะก็จะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะคะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขายาวเกินไปหรือว่าเขาแบบน่ารำคาญอะไรนะไม่รู้สึกล้างไหลนะกระเป๋าบางอันนะคะดูลงมา กระเป๋าบางอันนะคะอย่างเช่นตัว Proenza ที่ยังได้ทำรีวิวไปนะหนังเขาอะจะมีความหนักพอสมควรเวลาใส่ของเนี่ยเยอะขนาดนี้บอกเลยว่า ปวดไหล่มากล้างไหล่มากๆนะคะอันนี้คือไม่ล้างไหล่สบายไหล่มากๆทุกคนข้อเสียอย่างที่แกมได้บอกไปทุกคนคือเวลาใส่ iPhone 12 Pro Max นะคะมันก็จะมีความแบบตึงๆนิดนึงมีความแบบตรงๆนะคะแล้วก็ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งคือตัวสายยาวของเขาที่เขาให้มานะคะไม่สามารถปรับสายได้ แกมสูง 158 เวลาสะพายข้างหรือว่า cross body เนี่ย แกมว่ามันกำลังพอดีส่วนสูงของแกมเลย เพราะฉะนั้นแกมแบบโอเคมากๆนะคะนะคะสำหรับรีวิว JW Pei นะคะ the Fae Acrylic Top Handle Bag ใบนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง ชอบหรือว่าไม่ชอบใบนี้ยังไงบ้าง แกมีความรู้สึกว่า so far so good นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆสนใจกระเป๋าใบไหนในเว็บไซต์ JW Pei นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดของน้องแกมได้นะคะ Gamii15 นะคะ GAMII 15 นะคะเดี๋ยวแกมทิ้งโค้ดไว้ให้ตรงนี้นะคะนี่น้องแกมลาไปก่อนหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องแกมด้วยนะคะ ส่วนนี้น้องแกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ